ยังสงสัยหยังเพิ่นนี่ ฮะ สงสัยว่าพ่อใหญ่นี่เฮ็ดอีหยังวะติ คือมานั่งแนมแต่ข่อยแท้เจ้อ มาพี้ มาพี้เร็ว มาเล่นนำกล้องแน่เนี่ย สวัสดีครับ มามื้อนี้พามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผม เอ้ย มีแต่ตัวพี่ๆ เลี้ยงของเจ้ามีจักตัวพ่อใหญ่ เจ็ดตัว มีแต่งัวติ พุ้น ซุมหนึ่งควายน้อยเกือกตม พากันนอนน้ำเกือกขี้ตมมาล้อมพร้อมพอก ครับ
ไปไป
ไป พาพี่พาน้องเขามาเลี้ยงควายมื้อนี้ เอาเพิ่นนี่คือมายืนจุ้ยอยู่นี่ ไปแม่ ไปลัดงัวซอยเพิ่นแม่ น้ำไหลแล้ว หม่องเลี้ยงเริ่มน้อยลงน้อยลงเนาะ ยังย่านมันเข้าป่ามันติ <laughs> เออ เอ้ย ไปกันนอนเกือกตมแต่ละตัว ก่อนสิเมือก็ลอยน้ำซะก่อนติ เนี่ย หม่องเลี้ยงก็เริ่มสิน้อยลงแล้ว น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ อย่าสาดกัน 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 อยู่นำกันดีๆ เลี้ยงควายริมฝั่งเขื่อนลำปาวนะครับผม มาเด้อบัดนี้ เอาพาพี่พาน้องมาเบิ่งควาย พร้อมกับชมวิวสวยๆ ไปด้วยกันนะครับ เออ คือสิมีแฮงเนาะแม่ใหญ่เลยนอนเกือกน้ำขี้ตมเนี่ย เป็นไง ยิ้มใส่กล้องกันนะ ยิ้มสวยๆ หน่อยสิ ยิ้มสวยๆ เอาบอกให้ยิ้ม มันปีนท้องเล่นอยู่ มีแฮงบ่ โอ้ กินหญ้าเป็นตาพีคัก เสียงเล้าหญ้าดังพวดพวดอยู่ เจ้ามีจักโตครับเนี่ย เฮือนนับบ่ถ้วน <laughs> นับบ่ถ้วนเลยเนาะ หลายๆ คันมันหลงฝูงไปนี่จำบ่ได้เลยแม่นบ่ เฮือนจำได้หมดแล้ว จำได้อยู่เนาะ พากันเล่นขี้ตมคือสิม่วนคัก แมงหลายเลยเนาะ มันเกือกตมไว้เนี่ย มันฮ้อน มันเอาเทิงแมง จ๋อมัน ขายออกแน่บ่ครับนี่แต่ละปี เอาออกซุปีอยู่แม่นบ่ ว่าแม่นแพงไว้ <laughs> แพงไว้จะเอาไปเลี้ยงใส่กระดอกกระเดียว่าติ บ่มีหม่องเลี้ยง ยังยามนี่จักหน่อยน้ำเขื่อนไหลขึ้นมา ไหลขึ้นมานี่ก็บ่มีหม่องเลี้ยงหม่องล่ามแล้ว ผู้มีที่เจ้าของก็ไคแน่เนาะ พอได้เอาไปสูงไว้ เอาพ่อใหญ่ลาวไล่งัวขึ้นไปทางพุ้นละติ ผู้เจ้าเลี้ยงฮอดจักโมงนี่จั่งเอาเมือ
4 โมงจ้ะ
4 โมงแลง
3 โมงครึ่งก็ลงน้ำ
เริ่มขวมน้ำขึ้นเมือ
ฝั่งนั้น
ครับ
เล็บหญ้าหั่นแล้วก็ 4 โมงไปฝั่งพุ้นอีก 4 โมงก็กลับ 4 โมงกว่า
ครับ จักหน่อยก็ไอ้เขื่อนตัวนั้นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วก็สิง่ายเนาะ บ่ต้องได้โค้งอ้อมวัดบ้านนาสินวล <laughs> ก็สิลัดขึ้นหั้นไปหั้นเลย
น้ำมันลึกเนาะ
แม่นบ่
คนไปได้อยู่แต่ว่าน้ำ
เขาเจ้าก็สิบ่ปั้นคูให้มันข้ามไปหากันได้อยู่บ่
ปั้นคูข้ามหากัน คนมันย่างได้แต่ว่าควายมันน้ำ
เอาละครับผม คลิปนี้เอาส่ำนี้ละ ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ